สวัสดีค่ะ Imim Recipe เสนอเมนูลูกชิ้นปลากรายผัดพริกเหลืองนะคะ เมนูนี้จะอร่อยได้ก็ต่อเมื่อเรามีความหอมของพริกเหลือง แล้วก็ความเหนียวของลูกชิ้นปลากรายค่ะ นี่นะคะจะโชว์ให้ดูความเหนียวเลยค่ะ เป็นลูกชิ้นปลากรายโฮมเมดนะคะ วิธีทำก็ไม่ยากเลยค่ะ ไม่ต้องตำให้เมื่อยแขน ไม่ต้องสับให้เมื่อย แล้วก็ไม่ต้องใช้เครื่องปั่นให้ล้างยุ่งยากนะคะ พอดีว่าเป็นการลองทำครั้งแรกนะคะ แต่ปรากฏว่า work มากๆ ก็เลยอยากจะมาแชร์ค่ะ ไม่ได้ถ่ายคลิปตอนเริ่มทำนะคะ จะอธิบายง่ายๆให้ฟังเลยก็คือเอาเนื้อปลากรายขูดนะคะ มาใส่ในชามแล้วเราก็จะบี้บี้บี้ในลักษณะนี้นะคะ ใช้ช้อนบี้ไปเรื่อยๆประมาณ สิบห้า นาทีได้ค่ะ ค่อยๆเติมเกลือแล้วก็เติมน้ำเย็นตามวิธีทำลูกชิ้นปลากรายทั่วไปนะคะ จนเนื้อเหนียวแบบนี้เลยค่ะ จากนั้นเราก็จะตั้งหม้อใส่น้ำนะคะ ตั้งให้เดือด พอน้ำเริ่มเดือดเนี่ยแล้วเราก็จะตักลูกชิ้นปลากรายนะคะ ค่อยๆตักลงไปต้มนะคะ หลังจากต้มให้เดือดประมาณ สามถึงสี่ นาทีแล้วนะคะ เราก็จะปิดไฟแล้วก็ตักขึ้นมาแช่น้ำเย็นจัดนะคะ เพื่อให้เนื้อลูกชิ้นปลาเนี่ยเหนียวเด้งค่ะ เราจะไม่ต้องลวกจนสุกมากเกินนะคะ เพราะว่าเราจะมาทำอาหารต่อค่ะ มาดูเครื่องปรุงทั้งหมดของเรานะคะ เริ่มจากลูกชิ้นปลากรายที่ทำเองเหนียวหนึบนะคะ ตามด้วยกระเทียมไทยกับพริกเหลืองนะคะ ส่วนนี้จะเอาไปตำด้วยกันค่ะ อย่างละเท่าๆกัน แล้วก็จะมีกระเทียมจีนฝานนะคะ กับพริกเหลืองซอย และใบมะกรูดฉีกค่ะ ถั่วฝักยาวก็จะฝานอย่างนี้นะคะ จะได้สุกง่ายแล้วก็ไม่เหม็นเขียวนะคะ เครื่องปรุงก็มีแค่น้ำตาลน้ำปลา น้ำมันหอยเท่านั้นค่ะ มาเริ่มผัดกันเลยนะคะ ตั้งกระทะให้ร้อนแล้วก็ใส่น้ำมันลงไปค่ะ ผัดตามลำดับในคลิปเลยนะคะ ขั้นตอนสุดท้ายใส่ใบมะกรูดแล้วปิดไฟเลยนะคะ ขอบคุณที่ติดตามชมพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ